สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ก็ได้มีกล่องรับสัญญาณดาวเทียมใหม่กล่องนะครับนี่ นี่ครับ มันเป็นของ InfoSat ครับ InfoSat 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 นะครับ เขาบอกว่าไฟไม่เข้าครับ เราจะมาเสียบไฟดูก่อนครับว่าทำไมไฟมันถึงไม่เข้านะ เอาเสียบปลั๊กเข้าไปครับ อ่าไม่มีจริงครับเงียบกริบเลยนี่ไฟไม่เข้านะไฟไม่มี คราวนี้เราจะมาวัดไฟดูครับว่าหม้อแปลง มีไฟหรือเปล่าอ่า เอาปรับไปที่ ห้าสิบโวลต์ครับปรับมิเตอร์ไปที่ห้าสิบโวลต์ เพราะว่าไฟตัวนี้เป็นไฟสิบสองโวลต์นะ ปรับมิเตอร์ไว้ที่ห้าสิบโวลต์ ถอดออกก่อนครับนี่ มาวัดไฟดูครับว่ามันมีไฟหรือเปล่า ไฟไม่ออกครับนี่นี่ไฟไม่มีนะ อืมคราวนี้เรามาลื้อดูกันครับว่ามันเป็นด้วยสาเหตุใดทำไมไฟมันถึงไม่ออกไอ้ตัวไหนมันเสียครับเพื่อนๆไอ้ตัวไหนมันเสีย แกะยังไงเนี่ย มันมีที่แกะเปล่าเนี่ย เดี๋ยวหารูมีรูไหม โอ้มันหนาด้วยหาอะไรงัดก่อนครับ หาอะไรงัดก่อน มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าน็อตอ่ะ มันเหมือนไม่มีนะ มันต้องมีสิ ถ้าไม่มีแล้วมันจะไปอยู่ได้ไงใช่ไหม สงสัยเหมือนกัน มันก็ต้องรื้อ มีไหม มือลูบดูมันไม่มีนะครับมือคลำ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 ลูบลูบคลำคลำดูเนี่ยมันไม่มีรอย เป็นตำหนิเลยครับเพื่อน นี่เหรอ นะตรงนี้เหรอ ใช่ไหม งัดหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย เอาเล็บขูดเล็บถูเนี่ย มันยังไม่เจอรูเลยครับเนี่ยเนี่ย ก็แสดงว่าไม่มีรูแล้ว เราจะงัดยังไงล่ะครับเนี่ย งัดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูก่อน งัดยังไง เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆผมหาวิธีเอาออกก่อนนะแล้วค่อยมาดูตอนที่เอาออกแล้วถอดออกแล้วแกะก่อน นี่ก็จะคลิปจะยาวเกินครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมได้งัดแล้วแต่ยังไม่ยังไม่ได้ออกนะ ก็ยังไม่ได้ออกเหมือนกันครับนี่นี่ ติดขาอยู่ออกแล้วออกแล้วนี่ ออกมาอย่างนี้ละ ออกมาแล้วอ้าว มันยังไงแล้วเนี่ย มันยังไงวะอ๋อ ไอ้นี่อ้าวไหนวะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆงงแล้วนะผมอ่ะ อ๋อมันมาเฉียดอย่างนี้ เออ โอเค ไปงั้นนะ ลองวัดดูสายครับมันสายมันขาดหรือเปล่า วัดดูสายก่อน ไอ้ตัวนี้ไม่มีย่านเสียงครับมิเตอร์ ตัวนี้ไม่มีย่านเสียงอ่าเห็นเห็นละเห็นละ นี่ zero อ่า อันนี้เป็นมิเตอร์รุ่นเก่าครับ อ่าเห็นแล้วนะเห็นเข็มแล้ว zero แล้ว นี่ อันไหนขั้วบวกอันไหนขั้วลบเนี่ย ด้านในลบ อ่า จับนี่ครับนี่จับอย่างนี้จับด้านนอกนะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ เข็มมิเตอร์ขึ้นอยู่ครับ แสดงว่าสายไม่ขาดครับนี่ สายไม่ขาดอ๋อคราวนี้เอาเยด้านใน พอเยด้านในแล้วก็มาจิ้มอีกเส้นนะครับฝั่งนี้ อ่าก็ยังขึ้นอยู่ครับนี่ ปัญหามันอย่างนี้ มันจะเป็นด้วยตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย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 ไอตัวเนี้ย พอ ปลั๊กมันจะดันตัวนี้อ้า อ้าออกลาออกนี่มันจะ ทำให้มันหลวมครับมันไม่แน่นครับมันไม่แน่นแล้วคราวนี้ มันก็จะไอ้นั่นง่ายครับ ไฟมันก็จะไม่ต่อครับนี่ ปัญหามันอย่างนี้อีกนะ เรามาบัดกรีสายไฟติดก่อนครับเดี๋ยวเราจะได้ วัดไฟกันครับว่ามันมีไฟมาหรือเปล่ายังไง ถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆก็ต้อง ถ้ามันไม่ได้ผลถ้าว่า ถ้าต่อสายแบบนี้ ติด แล้ว พอเสียบไอ้ ของมันไม่ติดก็แสดงว่าเราเราจะต้องบัด กีตรงนี้ติดครับ เดี๋ยวมาทดสอบก่อนครับว่ามันจะมีไฟออกหรือเปล่า เอาเสียบไฟเข้าไป ไม่รู้มีไฟหรือเปล่า นี่ออกไปก่อน เอาปรับไว้ที่ ห้าสิบโวลต์อย่างเก่าแล้วครับนี่ มิเตอร์ปรับไว้ที่ห้าสิบโวลต์อย่างเก่า สายสีแดงจิ้มเข้าไปในแล้วครับนี่สายสีดำแตะนอก ไม่มีครับอ่าไม่มีนะ ไม่รู้สายแต่สายไม่ขาดเอาละคราวนี้เรามาวัดไฟกันครับว่า ไฟมันไปอยู่แค่ไหนครับ ไฟมันอยู่แค่ไหน ปรับไปที่ เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์ นี่ปรับไปที่ เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอาไฟมา อ้าว R ตัวนี้ขาดครับนี่ เอา R ขาดครับนี่ R ขาดนะ R ตัวนี้ขาด นี่ นี่ ตรงนี้มันจะมี R อยู่ตัวครับนี่ R ตัวนี้ขาด R R ฟิวครับศูนย์ สองจุดสองโอห์มสองจุดสองโอห์มครับ R ฟิวสองจุดสองโอห์ม เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ อันนี้เรามาจำตรงก่อนว่ามันมีไฟออกหรือเปล่านะ มาจำตรงก่อนครับว่ามีไฟออกหรือเปล่า นั่น R ฟิว จำตรงก็ไม่ยากหรอกครับนี่ ย้ายมาบัดกีข้างนี้เลยนี่ มาตรงขา R ข้างนี้เลย น่า ย้ายมาเสียบไว้แล้วครับ ย้ายมาบัดกีไว้แล้ว เสียบปลั๊กแต่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ มันมีสวิตช์นิรภัยอยู่ อ่าดูนะครับว่าไฟมันจะมาหรือเปล่า ถ้ามาก็ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อ้าวแล้วอะไรมัน ติดยังไงล่ะ <laughs> สายไฟ เอ ซี มันสั้นด้วยครับ ปลั๊กมันอยู่ไกลหน่อย มิเตอร์ไปที่ห้าสิบโวลต์ แล้วก็นี่เอาครับสายแดงเสียบเข้าไปเลยแล้วก็เอาสายดำแตะ ขึ้นไหม ไม่มีครับไม่มีไฟเลยอ้าว โอ้มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์เลย แม่ ยังไม่มีไฟครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์ครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนครับว่ามีไฟหรือเปล่า อ่านี่ไฟมาแล้วครับนี่สิบสองโวลต์นี่ นี่ไฟมาแล้วครับนี่ ก็อาฟิวขาดครับ สองโอห์มครับ นี่ครับนี่นี่นี่ นี่เข็มมิเตอร์ขึ้นแล้วครับไฟ ไฟที่สิบสองโวลต์ครับอ่า อาฟิวขาดครับ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาใส่นะครับจะไม่รู้จะจะมีหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็ได้ใส่ถ้าไม่มีก็คงจะดัดแปลงหาอะไรอย่างอื่นใส่ครับแทนฟิวแล้วครับ เดี๋ยวถอดตัว อาร์ ก่อนครับ นี่ ถอดสายไฟนี้ก่อน ถอด อาร์ ออก นี่ถอด อาร์ ก็ไม่ยากหรอกครับนี่เพื่อน นี่ ง้างเข้าไป ง้างเข้าไป หลุดแล้วครับนี่ ทำความสะอาดรูหน่อยนะใช้ได้ สองจุดสอง สองโอห์มผมไม่มีครับ ผมมีแต่ผมมีแต่หนึ่งโอห์มครับนี่หนึ่งโอห์ม นี่ ผมมีแต่หนึ่งโอห์มครับเดี๋ยวเอาหนึ่งโอห์มใส่เข้าไปครับ หนึ่งโอห์มใส่เข้าไป นี่ครับ มันมีมันมีตำแหน่งให้ใส่อยู่ตรงนี้ครับนี่ เอา R ใส่ครับ R หนึ่งโอห์มนี่ มันมีตำแหน่งอยู่ครับนี่ตัวอยู่นี่ขาอยู่นี่เอาขาเสียบเข้าไป ตามนี้แหละครับเนี่ยตามนี้แหละ นี่แย่เข้าไปครับนี่ เดี๋ยวเขาเรียกว่ามาบัดมาบัดกีครับ คราวนี้เรามาบัดกีครับ บัดกีก่อน เดี๋ยวจะตัดขา แล้วจะทดสอบครับ นี่บัดกีเข้าไป บัดกีเสร็จแล้วก็ได้ตัดขาอุปกรณ์ครับ คีมตัดขาของเราอยู่ไหนเนาะ ตัดขาอุปกรณ์ก่อนครับนี่ ตัดขาอุปกรณ์ก่อน อืม อะไรนะวะ อ่าถอดออกนี่ ล้างจุดบัดกีหน่อยครับ นี่เพื่อน ล้างหน่อย ล้างหน่อย ล้างบัดกีหน่อยครับ นี่ ล้างจุดบัดกีหน่อย อ่า คราวนี้เรามาประกอบครับ มันไม่ลงล็อกนี่ ลงแล้ว โอ้โห ไอตัวนี้สิปัญหาเกิดเลย นี่ อ่า ต้องพับอย่างนี้หน่อย มันจะได้ติดดีๆ อ่า ได้แล้ว คราวนี้ก็ฝาครอบเข้าไปครับ ฝาครอบเข้าไป กดล็อกให้แน่นครับนี่ คราวนี้มาเสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กแต่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ จับให้ดูก่อนครับ นี่ มิเตอร์มาครับ ปรับที่สิบ ห้าสิบโวลต์อย่างเก่าครับ นี่มิเตอร์ห้าสิบโวลต์ดูนะครับ นี่จับให้เห็นนี่ จับอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ เออ นี่จะได้เห็นชัดๆ นี่ เปิดสวิตช์ก่อนครับ นานขึ้นแล้วครับ ใช้ได้แล้วนี่ นี่ อ่า โอเคครับ ใช้ได้แล้วครับ ปิดสวิตช์ก่อน เอาเสียบ อ่า นี่ใช้เสียบไฟรองครับไม่ต้องไปต่ออะไรแค่ว่าไฟเข้าก็ใช้ได้แหละครับนี่นะเอาเปิดสวิตช์ก่อนครับเปิดสวิตช์โป๊ะนี่ หน้ามาแล้วครับนี่ไฟแดงขึ้นแล้วนี่นี่นี่ ใช้ได้แล้วครับนี่นี่ใช้ได้แล้ว นั่น ใช้ได้ครับไฟเข้าเลยไม่มีปัญหานี่ไอ้ตัวนี้มันโหลดนานครับเพราะเราไม่ได้ต่อสายอากาศอะไรด้วยเนี่ยมาแล้วครับนี่นี่นี่หน้าหน้าขึ้นช่องแล้วครับช่องสี่สิบหกเขาตั้งไว้ช่องสี่สิบหกครับ กดไปไหม อันนี้ไม่ใช่อ่ะอ๋ออยู่นี่นี่ครับตัวนี้ อ่านี่ครับไปนี่ นี่ครับโอ้เลื่อนได้ครับนี่นี่โอเค เลื่อนได้อยู่ครับใช้ได้ใช้งานได้แล้วครับนี่ ไม่มีปัญหาแล้วครับไฟเข้าละ อ่าปิดสวิตช์ก่อนครับ กล่อง รับสัญญาณดาวเทียมก็หรือว่ากล่องดาวเทียมของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ อาการเสียของมันคือไฟไม่เข้าครับ สาเหตุของมันก็คืออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ มีอุปกรณ์ขาดหนึ่งตัวครับนี่ครับตัว อาร์ ขาดครับนี่ ตัว อาร์ ขาดนี่ครับ อาร์ ค่า สองจุดสอง โอห์มครับขาดนี่ ผมไม่มีครับผมมีหนึ่งโอห์มครับผมได้เอาหนึ่งโอห์มใส่ไปแล้วนี่ครับแตกเลยนี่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 แตกแล้วครับขาดเลยนี่นี่ นี่ครับ ผมได้เอาหนึ่งโอห์มใส่ไปแล้วครับ ก็ อันนี้คือแนวทางการซ่อมนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าจะเปลี่ยนเอาอะไรค่า เดิมมันมาใส่ก็ได้ครับแล้วแต่เราจะเอาหนึ่งโอห์มใส่ก็ได้ ค่าเดิมก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เราจะเอาค่าเดิมก็ได้ครับ ค่าเดิมคือหนึ่งโอห์มเอ้ยสองจุดสองโอห์มแล้วที่ของเราใส่เข้าไปเมื่อกี้มันคือหนึ่งโอห์มครับใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหาแล้วก็เข้าว่าเป็น R field ครับถ้ามันมีช็อตมันมีปัญหาอะไรโหลดเกินเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะตัดครับ อย่างเราใส่หนึ่งโอห์มไปนี่มันก็จะขาดไวขึ้นครับ เครื่องก็จะไม่มีปัญหา นี่คือเป็นแนวทางการซ่อมครับเพื่อนๆแนวทางการซ่อมนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ